สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปฟังแม่เฒ่าจอมเล่าเรื่องกันค่ะเขาเล่าเรื่องอะไรเอ่ยเราไปฟังกันนะคะ
มันเอาโทรศัพท์ไปหาแม่ไม่เท้ามันบอกขนาดว่าบ่ได้บอกกันนี่ ละ หลานว่ามันวางสิบอกมันว่าเนี่ยมันฮ้องอย่าเว้าอย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลายมันเป็นโทษเป็นโทษแม่ว่ามันไห้แต่ไหน ไห้โทรศัพท์ น้องตายแล้วมันว่า จะมา
โทรมาหาแม่เจ้า
มันบ่มีโทรศัพท์หรอกจะมาเอาโทรศัพท์ไอ้โทรไปล่ะ
โทรมาบอกเพิ่นโทรมาบอก
โทรมาบอกแม่นี่ล่ะเขาเครื่องแม่นี่ล่ะ
โอ้
ไม่เท้าเขาขายปู่แล้วเขาขายร้านเอาแต่มือนั่นน่ะแม่ก็ว่า แนวเขาว่าเห็นเกิบน้องแนวนั้นนะมันก็ขึ้นไปเนาะ
อืม
เขาฆ่าน้องเป็นหลานแล้วแล้วมันก็ให้ มันก็เว้าดัง เดี๋ยวคอยเลยว่าอย่าเว้าอย่าเว้ามันบ่ดี อันนี้แน่เลยจ้ะ
มันโทรมาบอกแม่เลยบ่
โทรหาเครื่องข่อยเลยล่ะ
ยังบ่แลงบ่
กลางคืนนะบ่ได้เห็นกู
ตอน มาแต่กูแง่แล้วค่อยใกล้
คนหลายๆนั่นนะ คนอยู่เฮือนเฮาคนอยู่เฮือนนี่นกก็ได้หลายนั่นนะ
เพื่อไปตก
ค่ะสำหรับคนที่ฟังภาษาพื้นบ้าน ไม่ค่อยออกแล้วก็ยังมีเสียงหลายเสียงแทรกนี่นะคะเดี๋ยวดิฉันจะเล่าคร่าวๆให้ฟังค่ะ นี่เป็นคลิปที่นายนรินทร์อัดเสียง แม่เฒ่าของตัวเองเล่าเรื่องเอาไว้นะคะ ที่นายนรินทร์เคยพูดมาเคยอวดอ้างมาตั้งแต่ต้นว่าไอ้พวยเนี่ย โทรศัพท์ ลงมาหาแม่ของนายนรินทร์ก็คือแม่ยายของไอ้พวย แล้วก็ร้องบอกร้องห่มร้องไห้แล้วก็ร้องบอกชี้ตัวเลยว่า ออกชื่อใครออกชื่อใครบ้างที่เป็นคนทำหลาน แล้วตัว ยายเนี่ยก็เลยบอกว่าคือ อย่าว่าไปอย่าพูดไปอย่าพูดไปเพราะคนมันอยู่กันเต็มอะไรทำนองนี้ไงคะในตอนนั้นนายนรินทร์มาเล่าเรื่องอันเนี้ย เล่าราวกับว่ากูมีคลิป ก็มีเนี่ยคลิปที่เขาเปิดนี่แหละค่ะแต่นี่มันเป็นคลิปบอกเล่า แต่เขาพูดทำให้คนเชื่อว่าเขามีคลิปเสียงไอ้พวย ที่โทรลงมาหายายแล้วได้อัดเสียงไว้นั่นจริงๆแต่กลายเป็นว่าแม่เฒ่าเล่าเรื่องซะอย่างนั้นแหละ แล้วก็บอกว่า ไม่ได้มีหลักฐานอะไรอย่างอื่นเพราะว่าอีถึก แอบมาลบ เบอร์โทรลบอะไรตรงนั้นข้อมูลตรงนั้นออกไปก็เลยไม่สามารถจะเอามายืนยันได้ว่าไอ้พวยเนี่ยโทรมาจริงๆเพราะว่ามีคนมีมือดีแอบมาลบออกไป เรื่องนี้ตอนที่ ออกจากฝั่งไอ้พวยแล้วกลับมาเชียร์แม่น้องเนี่ยนะคะ นลินเล่าหลายครั้งมากเอามาขู่หลายครั้งมากคืนนั้นมึงโทรลงมาอะไรอะไรยังไงไอ้เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันโทรมาแล้วมันพูดอะไรที่เป็น คือเขาพยายามจะบอกว่านายไอ้พวยเนี่ย นายนรินทร์เนี่ยพยายามจะบอกว่าไอ้พวยที่จงใจ โทรมาหา แม่ยายเนี่ย เป็นเพราะว่า อยากจะให้แม่ยายรับรู้ จะใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนบ้านสองคนคนในหมู่บ้านสองคน คือตอนนั้นมีสมคิดกับนายแอม ก็เลยโทรมาเบอร์แม่ยายแล้วนายนรินทร์ก็จะบอกว่า มึงไปรู้เบอร์โทรแม่กูตั้งแต่เมื่อไหร่โทรศัพท์แม่กูเนี่ยกูเอามาให้แม่ใช้ยังไม่มีใครรู้เบอร์ไม่ได้มีใครรู้อะไร รู้เบอร์รู้อะไรเท่าไหร่ มึงไปรู้ได้ยังไงมึงไปรู้เบอร์แม่กูได้อย่างไร ซึ่งไอ้พวยมันก็ตอบหน้าว่ากูไม่รู้เบอร์แม่มึงหรอก แต่ในโทรศัพท์ของคนที่มันยืมมามีเบอร์แม่มึงอยู่ แต่มันก็น่าแปลกว่าไอ้พวยยืมโทรศัพท์เขาโทรลงมา จริงๆน่าจะกด โทรเข้าเบอร์ของตัวเองแต่อาจจะรู้ว่า เบอร์ของเมียเบอร์ของตัวเองโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ย เมียคงจะให้ลูกเอาไว้เล่นเกม ก็เลยไม่โทรไป แต่เห็นมีการบอกว่าหลังจากนั้นก็โทรหาเมียแล้วก็ให้เมียไปเอาคือให้ไปเอาลูกมาอยู่ในหมู่บ้านเพราะว่ากลัวไม่ปลอดภัยเอามาอยู่บ้านตาบ้านยาย แต่เรื่องนี้ดิฉันจะเอามาชี้ให้ดูตรงที่ว่านายนรินทร์เป็นคนโอเวอร์แซคคารายอย่างนี้ตลอดเวลาแต่ก่อนพูดถึงเครื่องดักฟังในรถ เล่าไปเล่ามาพอเค้นไปเค้นมาถามจริงๆว่า ใครเป็นคนเล่าให้ฟังเรื่องนี้ตำรวจบอกหรือคุณมีคลิปเสียงเขาจริงๆหรือคุณได้ยิน เสียงเขาที่พูดภาษาภูไทยจริงๆเหรอในรถตำรวจเอามาเปิดให้ฟังเลย กลายเป็นว่าจริงๆแล้วแค่ตำรวจ เอาคำนี้ไปถาม นายนรินทร์ก็มานั่งเล่าเป็นตุเป็นตะว่าตำรวจดักฟังแล้วได้ยินสองผัวเมียคุยกันเรื่องทำอะไรกับน้องชมพู่ นี่แหละค่ะคือวิธีการทำคอนเทนต์ของนายนรินทร์พยายามจะทำให้ตัวเองเด่นกูรู้เต็มคาราเบลกูมีนั่นกูมีนี่กูมีหลักฐาน แล้วพอมาเปิดคลิปหลักฐานกลายเป็นว่าเอ้า แม่ตัวเอง มาเล่าให้ฟัง ยิ่งทำให้คุณยายดูเสียเข้าไปอีกว่าคุณยายนี่เป็นยังไงนะเป็นอะไรที่มันแบบลูกอีช่างเล่าจริงหรือเปล่า เขาต้องเรียกกันอย่างนี้นะคะมันทำไมช่างเล่าจังเลยเล่านู่นเล่านี่เล่านั่น แล้วเราเห็นหลายคลิปมากที่ทำมาหากินกับแม่ เอาให้แม่เล่าถามมาก็ให้แม่เล่า เดี๋ยวก็ด่าพี่สาวคนโตทีหนึ่งเดี๋ยวก็ด่าพี่สาวคนรองทีหนึ่ง เอาเรื่องแม่เล่า ไอ้อย่างที่ว่า พี่สาวคนรอง แย่งของพี่สาวอีกคนหนึ่ง สาวิตรีแย่งของอีตุ๋ยสาวิตรีนี่เป็นคนชั่วร้ายมากแย่งของอีตุ๋ยแย่งไปได้แย่งมีดไปได้แล้วยังเอามีดมากรีดอีตุ๋ยอีก เรื่องนี้ ใครจะเล่าให้ นายนรินทร์ฟังถ้าไม่ใช่ แม่ของนายนรินทร์ ไปไปมามาแล้วแม่ของนายนรินทร์เล่าเรื่องนั้นเล่าเรื่องนี้เล่าเรื่องนู้นแล้วสร้างความวุ่นวายในครอบครัว อย่างที่สุด ท้ายที่สุดนี่นะคะหลังจากที่ไปแผงฤทธิ์ในไลฟ์ตาชาญแล้วตาชาญก็หายหัวไปเลยแล้วก็มีการมาทำคลิปบอกกล่าวว่าเดี๋ยวมีคนจะเอาไปเล่นอีกตาชาญไปบ้านเพื่อนนะไปอย่างงู้นอย่างนี้บ้านพ่อคงผู้ครู แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าตาชาญในปกติเวลาไปบ้านพ่อครูแกจะทำคลิปทำอะไรนี่ตั้งแต่โดนเมีย ข่วนหน้าแหกกลางไลฟ์แล้วเนี่ยตาชาญไม่ทำคลิปไม่ขึ้นไลฟ์อีกเลย ไม่รู้ว่า งวดนี้ช่องตาชาญจะต้องปลิวอีกครั้งหนึ่งถูกปิดไปอีกครั้งหนึ่งเพราะฝีมือลูกชายหรือเปล่า ตาชาญอาจจะเสียช่องไปถึง ไม่กล้าทำอะไรอีกเลย อีกครั้งหนึ่งแล้วหรือเปล่าที่ตาชาญจะต้อง ถูกลูกๆกดหัวถูกเมียกดหัว เราฟังกันให้ดีๆในสิ่งที่ แม่เฒ่าขยันเล่าเรื่องคนนี้พูดมันไม่ได้มีอะไร มากมายเลยแต่นายนรินทร์เอามาเล่าซะเวอร์วังว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก ยายเนี่ยจะต้องไปเป็นพยานปากเอกทุกคนจะต้องอยากได้ยายไปเป็นพยานปากเอกเพราะยายนี่รู้เต็มคาราเบล นั่นน่ะสิที่จริงน่าเสียดายนะ ถ้ายายได้ขึ้นเป็นพยานอยากฟัง จากปากยายเหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า ที่ยายไปถาม ลูกไอ้พวยคนเล็กว่ารู้ไหมว่าน้องชมพู่ตายอย่างไร แล้วลูกคนเล็กก็เลยเล่าให้หมดแล้วยายก็เลยที่บอกกับทุกๆคนว่าไอ้ฆาตกรตัวจริงคือใคร อยากฟังจากปากยายเหมือนกันค่ะ เมื่อไหร่นายนรินทร์จะเอาไมค์ไปจ่อปากยายแล้วก็ถามเรื่องนี้คะดิฉันว่ามี FC นายนรินทร์รวมทั้งพวกเรา หลายคนอยากฟังจากปากยายสมควรว่าจริงหรือเปล่าในสิ่งที่นายนรินทร์เอามาเล่านั่นน่ะ